เลยหยุดเลย หยุดเลยหยุดเลย หยุดเลย เบิ่งดู เบิ่งดูอีน้องมันคาบหนูได้เฮ้ย เฮ้ยอีน้องมันคาบหนูได้เฮ็ดจั่งใดนี่มันบ่ปล่อยนี่ หึ เฮ็ดจั่งใดนี่มันบ่ปล่อยเลยนี่มันคาบหนูได้นี่เบิ่งดูนี่ กระโดดโลดเต้นขึ้นอยู่เทิงหลังคาก็กระโดดขึ้นได้ มันกระโดดอยู่พักของมันนะมันก็เลยกระโดดขึ้นได้ นี่กัดบ่ปล่อยเลยเฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ หึ หึ เฮ็ดจั่งใดนี่กัดบ่ปล่อยเลยนี่ หึ ปล่อยบ่ถ้าปล่อยก็แล่นเข้าบ้าน นั่นบ่แม่นมันตายแล้วบ่หั่น บ่แม่นมันตุยแล้วบ่พุ่นไปปล่อยทางพุ่นเร็วๆ บ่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 ต้องเข้าบ้านเลย ต้องเข้าบ้านเลย ไปเลยห้ามเข้าบ้านห้ามเข้าบ้าน ห้ามเข้า <laughs> ถอยหน้าถอยหลังอยู่นี่บัดนี้บ่ต้องเข้าบ้านเลยบ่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 ให้เข้าบ้านบ่บ่ บ่ต้องเข้าเลยเอาไปปล่อยเลย เร็วเร็ว พ่อพ่อพ่อ พ่อพ่อ <laughs> เอาไปปล่อย ไปเร็วๆไปปล่อยมัน ไปปล่อยไปปล่อยเนี่ย หนูขาบอยู่ปากนี่ นี่ เอาไปปล่อยเลยเร็วๆปล่อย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 เร็วๆปล่อยมัน ออก มันไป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 เออให้มันไปโลดเออไปแล้ววันนี้ ไปแล้ว มึงนี่มันจะเข้ามาบ่ มันไปไสแล้ว มันไปไสแล้วมันไปไสแล้ว ไปไสแล้วมันไปไสแล้วไปแล้วเข้าบ้านอ่อนแล้ว <laughs> หนูเข้าบ้านอ่อนแล้ว กัดบ่ปล่อยเลย ไปไสวะมันไปไสวะ เพิ่นนอนอยู่นี่ เพิ่นนอนอยู่พักเพิ่นหมอหนูแล่นมาหันพอดีหนูแล่นมาทางหลังคาพอดีกระโดดตุ้มเอาคาบป๊อกลงไปเลย ขนาดหนูอยู่หลังคายังเอาได้ยายเอ้ย